ก็สวัสดีครับสวัสดีที่การธีรพงศ์สู่ก็นะครับผม นี่ผมพ่อผมกับการธีรพงศ์นะครับผมคือก็เราบรรยากาศแรงๆนะครับผม วันนี้มาคำจักหน่อยนะครับผมติดธุระนะครับผม คือก็วันนี้ได้เป็นแกงกะทินะผมใจเส้นร่อนนะครับผม เดี๋ยวกินกับข้าวเจ้านะครับผมนี่นะครับ แซ่บๆนะครับผมกับผมคือเก่านะครับผมไม่ต้องเอียงมากมายผม เดี๋ยวกับเส้นร่อนนะครับผม เป็นตาเขากันขนาดนะครับผม เดี๋ยวมาซิมกันเบิ้งนะครับผม แซ่บๆนะครับผม ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ครับผมกับช่อง TikTok ใหม่ของผมนะครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับผมเนี่ย แซ่บกว่าเก่าผม รสชาติกลมกล่อมเลยครับผม กลมกล่อมครับผม มีหอมกลิ่นกะทินะครับผม หอมกลิ่นเครื่องเครื่องเทศนะครับผม สบายกินข้าวเจ้าลงตัวครับผม ใช่ครับผม แล้วก็เราผมถึงน้องนะครับผม น้ำเปล่าครับผม เราอยากกินน้ำผม แซ่บนะครับผมเส้นร่อนกับแซ่บนะครับผม แต่ว่าลงตัวนะครับผม นะครับ น้องที่กองผมไปใส่ไปตามตลอดนะครับผม ราขามือซ้ายมือขวาผม ครับทำยังไงพี่พี่พี่น้องผม รสชาติกลมกล่อมดีครับผม รสชาติแข็งมากผม เอาไปเป็นน้ำครับผม นี่ครับ มันเป็นน้ำสดไข่มุกนะครับผม
กินคำยังไง
หวานดีครับผม
กินคำยังไงกินคำยังไง
ครับผมกับแจ่วผม อืม แซ่บผม